วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านเตี๋ยวเจ๊ติ๊กกันเองนะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำไส้อ่อนเครื่องในนั่นเองถือว่าเด็ดมากเลยนะสำหรับร้านนี้ใครชอบต้องมาลองร้านนี้การันตีเลยดูจากเครื่องปรุงเครื่องของเขาแล้วดีจริงสดจริงและสดใหม่มีทั้งก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำมีให้เลือกสรรเลยนะคะแล้วก็มีน้ำชงให้ด้วยนี่เลือกกันเลยเลือกไม่ได้ก็เลือกมาทั้งสองรสนี่แหละทั้งโอเลี้ยงทั้งเก๊กฮวยก็ดูกันไปเลยครับทั้งสองรสปื๊ดปื๊ดคู่ไปสิคะรออะไรขึ้นสมอง แล้วก็มาต่อกันด้วยที่เกี๊ยวนะคะมีความกรอบฟูพองนะคะแล้วก็มีรสชาติของความเค็มปลาแรมปลาแรมดีงามมากเลยคือกินเล่นจนหมดถุงอะระหว่างรอเมนูมานะคะออเดอร์แรกเราที่เราสั่งก็คือเป็นเล็กต้มยำแห้งนั่นเองนะคะเขามีมะนาวซี่มาให้เราบีบแยกด้วยเพราะฉะนั้นก็จัดไปฮะแล้วก็ในเรื่องของก๋วยเตี๋ยวแห้งเนี่ยเขามีน้ำซุปแยกมาให้ด้วยนะคะเพราะว่าถ้ามันแห้งหรือมันหนืดเกินไปก็สามารถที่จะผสมน้ำซุปที่เขาให้มาได้อันนี้ก็แห้งนิดนึงก็ใส่ผสมไปครับคลุกคลุกเลยคลุกเลยคลุกเลยรออะไรอันนี้คือรสชาติเนี้ยที่ที่เห็นเนี่ยคือไม่ได้ปรุงเพิ่มเลยอะไรเลยนะเออบอกก่อนอันนี้ทีเด็ด signature เขาก็คือไส้อ่อนเพราะนั้นจัดมาอ่ะจัดมาวางเรียงไว้เลยนะเขาถือว่าไม่คาวดีจริงนุ่มนะตับเนี่ยลวกมาได้ดีมากต้องลองโคตรดีโคตรของโคตรของโคตรโคตรโคตรดีเลยดูจากการกินของเรานะคะในคำเดียวสองอย่างจัดปะเป็นไงหมดช้อนโคตรฟินดีจริงมันนุ่มมันนิ่มและมันไม่คาวนะคะทีเด็ดจริงๆสมคำล่ำลือบอกเลยเด็ดต้องสั่งแล้วก็สามารถที่จะสั่งไส้อ่อนแยกมาได้ด้วยนะคะแบบว่าเอาไส้อ่อนอย่างเดียวได้ด้วยวันที่เรามานี่ก็เกือบหมดนะบอกก่อนขนาดไปก่อนเที่ยงนะยังแบบว่าไส้จะหมดแล้วอ่ะซดเส้นตามเข้าไปนี่ดูจากสีหน้าแล้วเด็ดจริงต่อไปกันที่เมนูต้มยำแบบน้ำกันบ้างอันนี้ก็คลุกกันให้เรียบร้อยใส่ถั่วลิสงมาให้เรียบร้อยเลยนะคะไม่ต้องปรุงเพิ่มจัดไปเลยกับไส้อ่อนกับตับเหมือนเดิมทีนี้ไม่กินเส้นแล้วเราจะซดน้ำดูซิว่าเขาแซ่บถึงซวงขนาดไหนสำหรับต้มยำแบบน้ำจัดปะระวังร้อนร้อนนิดนึงเด็ดสดชื่นปี๊ดป๊าดมีความเปรี้ยวลงตัวสุดๆบอกเลยนี่เด็ดจริงเด็ดจริงนะคะใครชอบเนี่ยต้องมาลองเลยนะคะพิกัดอยู่ตรงข้ามกับสน.ตำรวจท่าข้ามนั่นเอง